ที่ดินโฉนดวิวเขาสวยๆสดผ่อนตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก แปลงเล็กร้อยตารางวาค่ะ มีสาธารณูปโภคครบครัน ทั้งถนนคอนกรีต มีไฟฟ้ามีประปานะคะ ตารางวาละ เก้าพันห้าร้อย บาท แถมฟรี รั้วคาวบอย แล้วก็ประตูรั้วให้ด้วยนะคะ การเดินทางจากตัวเมืองนครนายก มาแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็ใกล้ๆค่ะ มาแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง โดยใช้เส้นทางอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ ถนนนครนายกเขาทุเรียนค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายหน้าการประปามาแค่ สี่ร้อย เมตรก็ถึงแปลงที่ดินแล้วค่ะ ใครที่กำลังเบื่อๆกับชีวิตในเมืองใหญ่นะคะ อยากจะหาที่ดินสำหรับสร้างบ้านที่บรรยากาศดีๆ สักแปลง โอก็แนะนำแปลงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ ก็จะอยู่นครนายกนะคะ แล้วก็มีวิวภูเขาสวยๆแบบนี้นะคะ มีเนื้อที่รวม สองร้อยแปด ตารางวาค่ะ ล้อมรั้วคาวบอยไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามชั้นเลยอย่างนี้นะ แล้วก็ใครอยากจะซื้อแยกก็ได้นะคะ มี หนึ่งร้อย ตารางวา แล้วก็ หนึ่งร้อยแปด ตารางวาค่ะ มีสาธารณูปโภคครบครันเลยนะคะ ก็คือมีไฟฟ้าประปาค่ะ แล้วก็มีถนนคอนกรีตนะคะ ทางด้านหน้าแปลงนะ แล้วก็วิวภูเขาค่ะ ด้านโน้นนะคะ วิวภูเขาเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านทิศเหนือนะคะ ส่วนถนนคอนกรีตนี่คือหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ทางด้านหน้าเลย แล้วก็จะล้อมรั้วคาวบอยให้แล้วนะคะ สามชั้นค่ะ มีประตูรั้วให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีประตูรั้วเลื่อนให้นะคะ แล้วก็สำหรับพื้นที่เนี่ยถูกปรับถมเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมสร้างบ้าน นี่ค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าปรับถมเอาไว้แล้วสูงเลยนะ ตรงนี้คือบรรยากาศจะดีมากๆนะคะ มีวิวภูเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรูปแปลงแล้วก็บรรยากาศรอบๆที่ดินกันค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูขอบเขตของที่ดินนะคะ เริ่มตรงเสาหมุดแดงตรงมุมรั้วคาวบอยตรงโน้นนะคะ แล้วก็จงมาถึงเสาหมุดแดงตรงนี้นะคะ อันนี้จะมีเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ส่วนแปลงถัดไปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเนื้อที่ หนึ่งร้อยแปด ตารางวาค่ะ ก็คือจากเสาตรงนี้นะคะ ไปหา เสาตรงโน้นนะคะ ที่มุมรั้วด้านโน้นเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นนะคะ ตรงโน้นมีท่อประปานะคะ คือเราต่อประปาไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ค่ะ เป็นถนนคอนกรีตหน้าแปลงนะคะ มีทางระบายน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็โน่นค่ะไฟฟ้าค่ะ ต่อมาแล้วนะคะ ทุกอย่างพร้อมหมดค่ะ บรรยากาศวิวภูเขาสวยๆเลยค่ะ จากถนนลาดยางเข้ามาแค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ ขายในราคาตารางวาละ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ มีร้อยตารางวาและ หนึ่งร้อยแปด ตารางวาค่ะ ซื้อสองแปลงจะมีราคาพิเศษลดได้อีกค่ะ หรือจะผ่อนกับเจ้าของโดยตรงก็ได้นะคะ ดาวเพียง สองแสน บาท และให้ผ่อนเดือนละ สามหมื่น บาทค่ะ เงื่อนไขนี้จะไม่มีดอกเบี้ยนะคะ สำหรับใครที่มีเงื่อนไขอื่นๆก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็เข้ามาสอบถามหรือว่านัดเข้ามาชมที่จริงก่อนก็ได้นะคะ มาดูบรรยากาศรอบๆก่อนได้ค่ะ การเดินทางเนี่ยสะดวกง่ายๆเลยนะคะ ใกล้ตัวเมืองนครนายกแค่ สาม กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ใกล้โรงพยาบาลนครนายกแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดินทางจะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองค่ะ จะซื้อของกินของใช้ก็ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้ใกล้ตัวเมือง แล้วก็มีบรรยากาศวิวเขาแบบเงียบสงบด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ติดต่อได้ที่คุณอุดรค่ะ ตามเบอร์โทรที่โอขึ้นให้ทางด้านล่างนี้เลยนะคะ หากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนด้วยคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ก็ติดต่อโอได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง หรือ ไลน์ แอด madameoh แอท เอ็ม เอ ดี เอ เอ็ม อี โอ เอช อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ และอีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ดินสวยๆราคาถูกๆได้ก่อนใครสำหรับวันนี้นะคะ โอคงต้องลาไปก่อนค่ะ เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆแบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ